ครับจาก Siamese.amulets นะครับ วันนี้เราก็มีเหรียญมานำเสนอนะครับ ก็จะเป็นเหรียญของหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับ หลวงพ่อมงคลเทพมุนีนะครับ วัดปากน้ำเป็นเหรียญที่ระลึกในงานถวายภัตตาหารนะครับ ของวัดปากน้ำภาษีเจริญ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมลองส่องให้ดูนะครับ ตัวเหรียญสวยนะครับ ตัวนี้แล้วก็ใบหน้าหลวงพ่อมีความชัดเจนดี ตัวอักษรต่างๆดีคมชัดนะครับ ที่สำคัญสุดก็คือเหรียญเก่านะครับ ดูได้จากตัวผิวของเหรียญนะครับ ตัวเนื้อวัสดุต่างๆ หูห่วงดีสวยงาม ตัวอักษรชัดเจนนะครับ หลวงพ่อมีใบหน้าดวงตาเรียบร้อย ริมฝีปากคมชัดนะครับเดี๋ยวดูทางด้านหลัง ตัวยันตัวอักษรคมชัดนะครับยังไงฝากไว้ให้พิจารณานะครับ เหรียญอันนี้ทาง Siamese.amulets ให้เช่าอยู่ในราคา 500 บาทรวมส่งนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆท่านไหนดูแล้วชอบใจหรือว่ามีความประสงค์อยากจะเช่าต่อก็สามารถดูได้ในรายละเอียดได้จาก description ในคลิปนะครับ อันนี้ก็มานำเสนอนะครับ แต่ยังไงก็ตามสำคัญก็คือหลวงพ่อสอนเสมอนะครับ ว่าให้จะทำอะไรให้มีสตินะครับ แล้วก็มีบทสวดที่ท่านมักจะพูดประจำก็คือให้ท่องสัมมาอรหังนะครับทำอะไรก็มีสติ จะค้าจะขายก็มีสตินะครับ มีสติแล้วก็มีท่านไว้เป็นกำลังใจช่วยในการค้าขายท่านไม่ได้มาช่วยขายนะฮะแต่ว่ามีท่านเป็นกำลังใจเราจะได้มีแรงค้าขายนะครับ แต่ที่ผมเห็นมาผ่านๆมาก็ ไม่ว่าจะเป็นสมเด็จวัดปากน้ำนะครับ หรือว่าเหรียญของท่าน แต่ละคนที่มีก็จะมีกำลังใจค้าขายดีกันทุกคนครับยังไงฝากไว้พิจารณาครับ อันนี้นะครับเหรียญหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับเหรียญที่ระลึกถวายภัตตาหาร สนใจก็ติดต่อทาง inbox มาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางเพจ Facebook หรือว่าจะฝากเป็นข้อความทิ้งไว้ทางด้านล่างของตัวคลิปนะครับนี้ดูพิจารณาอีกครั้งแม่สวยจริงๆเหรียญนี้นะครับ ถ้าท่านได้ดูแล้วชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ YouTube ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจ ขอบคุณครับ ฝากไว้จาก Siamese.amulets ครับผม สวัสดีครับ